สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้พี่อ้อยมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องที่พี่อ้อยรับฟังมาใหม่ๆเลยนะคะ วันนี้สดๆร้อนๆเลยเนาะ ก็เป็นเรื่องมาจากโรงพยาบาลค่ะ เรื่องนี้พี่สาวเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยเคยบอกว่าหลานชายพี่อ้อยรับเหมาก่อสร้างใช่ไหมคะ ก็บังเอิญเขาก็ได้รับงานที่หนึ่งนะคะ อยู่ทางเหนือ เอาเรื่องที่เกิดกับลูกน้องในความดูแลของเขาก่อนนะคะ จะเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่าปกติก็จะมีอะไรแบบหลอนๆอยู่แล้วเนาะ แต่ก็ไม่คิดว่าเรื่องต่างๆจะมาเกิดขึ้นกับเด็กในไซต์งานของเรานะคะ ที่เขาดูแลอยู่เนาะ เพราะว่าเป็นเด็กที่กินนอนอยู่ที่บ้านนะคะ แต่วันหนึ่งเขาบอกว่ามีปัญหาที่ห้องไฟนะคะ ที่ห้องไฟ เป็นห้องไฟเดิมนะคะ ที่เขาไปรับเหมาเนาะ เป็นห้องไฟที่เดิมของเขาในโรงพยาบาลนั้น เขาบอกว่าเปิดออกไปเห็นเขาก็ไม่อยากเข้าไปแล้วในห้องไฟนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่แบบปกติคนเราทั่วๆไป ถ้าห้องไฟจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะคะ ห้องตัวสายไฟตัวหม้อแปลงหม้ออะไรต่างๆ เขาก็จะเป็นระเบียบใช่ไหมคะ จะเดินเข้าไปแล้วก็จะสามารถที่จะเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปทำงานได้ แต่วันนั้นเด็กเข้าไปเช็คในห้องไฟนะคะ ก็ปรากฏว่าเกิด ตู้ไฟ ที่เป็นตู้ย่อยในนั้นเกิดระเบิด ขึ้นมา ก็ตามแขนของลูกน้องก็ บอกว่าเนื้อหายไปเลย เนื้อหายไป แล้วก็ไหม้เกรียม ลูกน้องบอกว่า ทางโรงพยาบาล ก็ รีบ นำตัวไป ดูแลรักษานะคะ แล้วแต่ในการรักษาของเขาครั้งนี้ตามหลักแล้วเขาจะต้องถามเจ้าของไข้ก็คือหลานชาย ซึ่ง มันสามารถที่เราจะเลือกการดูแลรักษาได้ในว่า จะพักห้องแบบไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ไม่ทางโรงพยาบาลไม่ถาม ก็นำเด็กไปรักษาตัวแล้วก็ ส่งขึ้น ชั้น 4 เป็นห้อง พิเศษ แต่เราเป็นคนจ่ายค่ารักษาพยาบาล เขาไม่ถามความสมัครใจของเด็กแล้วก็ไม่ถามเราว่าเราจะเอาอะไรยังไงเนาะ ซึ่ง มันมีปัญหากันอยู่ว่า โรงพยาบาลเนี้ย เขาบอกว่า มันมีอะไรที่หลอนๆตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลถึงข้างในเลยพอ ตกเวลา ในระหว่างที่เราทำงานเราจะเปิดไฟไม่ได้ ก็จะได้อาศัยแสงสว่างจากข้างนอกเข้าไปข้างใน เขาจะบังคับให้เราใช้ไฟกี่ดวงกี่ดวงแค่นั้น แล้วก็ พอเขา รับเด็กคนนี้เข้าไปไว้ ในห้องชั้น 4ที่เป็นห้องพิเศษ ลูกน้องบอกว่าตอนกลางคืน เขาเล่าให้หลานชายฟังว่า พี่ปุ้ย ผมนอนไม่ได้ ผมนอนไม่ได้เลย กลางคืนน่ะ มีคนมาเรียกผมด้วย เรียกชื่อผม เรียกอยู่ที่ปลายเท้า ผมกลัวมากๆจะทำยังไง จะออกก็เขาก็บอกว่ายังไม่ให้ออกเขาบอกว่าต้องให้แผล ดีกว่านี้ ให้รักษาความสะอาดให้ดีกว่านี้แล้วแผลดีกว่านี้ก่อนถึงจะให้ออก เขาก็ยังคงให้เด็กอยู่ที่นั่นโดยที่เขาก็ไม่ฟังเสียงเราว่าเราเจออะไรบ้าง ทั้งๆที่เด็กก็บอกว่าเด็กไม่อยากอยู่เขาบอกเรียกชื่อผมด้วยนะพี่ เรียกชื่อผมด้วย เราก็บอกว่า เขารู้จักชื่อผมได้ยังไงทำไมเขาเรียกถูก เราก็เลยว่าไปว่า เขาทำไมเขาจะไม่รู้จักชื่อเราในเมื่อเราเข้าไปทำงานตรงนั้น เพื่อน พี่ๆน้องๆที่ทำงานด้วยกัน หรือแม้กระทั่ง น้องหลานชายเราซึ่งเป็นเจ้านาย เขาก็เรียก ชื่อเด็กคนนี้ เด็กคนนี้อายุแค่16-17เองนะคะ แล้วก็บอกว่าพอวันต่อๆมาก็ยังแบบมายืนเรียกอีก แล้วก็เขย่าเตียง เขย่าไม่ให้นอน แล้วก็เรียกอยู่นั่นน่ะ เรียกชื่อ นัท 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 เขาจะเรียกแต่อย่างเงี้ย แล้วพอเรียกเสร็จแล้วก็เขย่าเตียง เขาบอกผมเนี่ยนอนคุมโปงเลย ผมไม่กล้าที่จะเปิดโปงออกมาดูเลยว่าอะไรอะไรยังไง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตามโรงพยาบาลเขาจะไม่ให้ญาติเฝ้า เพราะว่าสถานการณ์มันไม่ดีใช่ไหมคะ เขาก็ไม่ให้ญาติเฝ้า เขาก็จะได้ยินเสียงอย่างเงี้ย ทุกคืนที่เขาหลับตาลงหรือว่า พอมืดลง เขาก็จะได้ยินเสียงแบบนี้ แล้วก็เขย่าเตียงอยู่ตลอดเวลา เด็กคนนี้บอกว่า ผมอยากกลับบ้าน ผมไม่อยากอยู่แล้วพี่ ผมอยากกลับบ้าน กลับมานอนที่บ้านได้ไหม หลานชายก็ไปถามเขาเนาะว่าจะเอาคนงานออกจากโรงพยาบาล เขาก็บอกว่าอีกคืนนึงนะอย่าเพิ่งไปเลย นอนต่อเถอะ อีกคืนของเขาก็คือเหมือนเดิม ก็คือมีคนมาเรียกชื่อเขา แล้วก็เขย่าเตียง ก็เรื่องนี้นะคะ มันมีมูลเหตุนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะเล่า EP ต่อไปนะคะ ว่ามูลเหตุที่มาของเรื่องนี้มันคืออะไรนะคะ แล้วก็สาเหตุที่โรงพยาบาลนี้มีเรื่องหลอนๆอย่างนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวฟัง EP ต่อไปของพี่อ้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ